สวัสดีครับ เช้าวันที่ห้าเดือนเมษาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกินข้าว เดี๋ยวอีกสักประมาณสิบห้านาทีเราจะออกเดินทางจากออกจากหลวงพระบางนะครับ เมื่อเช้านี้กินอะไรครับแอม
มาม่า
มาม่า
สปอนเซอร์หลัก
ผัดหมี่ อ่ะผัดหมี่ นี่ครับ อึ่งปิ้ง
อึ่งปิ้ง อึ่งปิ้ง
อึ่งปิ้ง อาหาร เมือง
อึ่งปิ้ง
เมืองปิ้งอึ่งปิ้ง
อะไรอีก
นี่อะไรครับแอบแอบ
แอบ
แอบพึ่ง
แอบพึ่ง อืม พึ่ง นี้ผัดหมี่
ผัดหมี่ ผัดหมี่ลาว
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางจากหลวงพระบางนะครับไปแวะกินข้าวไปแวะข้ามโป๊ะท่าเรือที่เมืองนานนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง ประมาณเก้าสิบห้ากิโลนะครับถึงท่าเรือ จากนั้นเดี๋ยวเราออกจากท่าเรือเสร็จเนี่ยเราจะแวะกินข้าวเที่ยงประมาณสิบเอ็ดโมงเนี่ยที่ ตัวเมืองชัยบุรีนะครับจากนั้นก็ออกเดินทางต่อไป จนถึงจุดผ่อนปลนชายแดนห้วยโกนนะครับ คาดว่าเวลาที่จะถึงที่ด่านเนี่ยประมาณบ่ายโมงครึ่ง
อืม
นะครับผมโดยประมาณใช้เวลาเดินทางรวมก็ประมาณห้าชั่วโมง นะครับถือว่าไม่ไกลมาหลวงพระบาง
ห้าชั่วโมง
โอเคครับเดี๋ยวเรา ค่อยไปติดตามดูกันดีกว่า